สวัสดีจ้าช่องยายพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้คุณยายจะมาทำ กะหล่ำดองไว้กินกับ หมูอบนะ เป็นสูตรของทางนอร์เวย์เขานะ ที่สอนมานะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็ติดตามดูนะ แล้วก็เย็นนี้เราจะทำหมูอบนะคะ แต่เราจะทำกะหล่ำดองไว้กินกับหมูอบ มันเป็นอาหารของนอร์เวย์นะคะ คอยติดตามดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอเค อันดับแรกนะคะ ก็จะให้หั่นเป็นกะหล่ำให้เป็นฝอยก่อนตัดครึ่ง เนี่ย สไลด์ หั่นให้เป็นฝอยๆเส้นๆเล็กๆค่อยๆหั่น เล็กๆจะให้ใหญ่ เล็กๆยาวๆหน่อย เล็กๆยาวๆ สไลด์ตั้งแต่ข้างบนสไลด์บางๆหนา ประมาณนี้ ฝึกให้หลานทำจ้ะฝึกให้หลานทำ เดี๋ยวจะให้มันติดตรงนี้ตัดตรงนี้ออกเนี่ยมันเป็นแกนเนี่ย ทีนี้มันก็จะไม่เป็นเส้นนี่เดี๋ยวตัดออก เอาหม้อมาตรงนี้ เดี๋ยวพยายามให้มันตกลงข้างล่างเราจะได้ไม่ต้องไปทำความสะอาด เอาหยิบตรงนี้เลย เอาจับโยนลงนี่ เพราะมันจะต้องให้มันเป็นเส้นๆ เนี่ยตัดออกเนี่ยมันไม่เป็นเส้น เนี่ยได้ผัวใกล้แน่ไม่ใกล้กับผัวไกลนะทำเลย สั้น ตัดยาวๆถึงจะได้ผัวทางไกลเข้าใจไหม โบราณเขาบอก อันนี้เราไม่เชื่อแต่เราก็ไม่ลบหลู่นะเพราะยายเคยทำมาแล้ว เมื่อก่อนยายหั่นถั่ว แล้วยายหั่นยาวอ่ะยายบอกว่าอุ้ย เองเนี่ยจะได้ผัวทางไกลแน่ ตอนแรกยายคิดว่าต่างจังหวัดแต่ต่างประเทศ ยายไม่เชื่อแต่ ยายก็ ไว้อยากได้ผัวทางไกลหรือทางใกล้ เอาถังขยะมาลองใกล้ๆเวลาทำเสร็จแล้วก็เขี่ยลงถังขยะจะได้ไม่ต้องไปโขกเลอะเทอะ ขูดค่อยๆขูดอย่าให้มันกระเด็น หั่นอีก ได้ ทิ้งขยะไปเลย
หั่นอย่างนี้ไหมอะ
เดี๋ยวมันนี้ ไม่หั่นจาก เนี่ยหั่นตรงนี้ก่อนข้างๆตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมาข้าง อย่างนั้นแหละเล็กๆไป เล็กๆให้มันได้ยาวอ่ะ ก็เถิบเข้ามา ข้างในอีกสิเขียงอ่ะ กระหล่ำ มันจะยาวไปไหมตัดต่อไหม กว่าจะหั่นเสร็จเดี๋ยวรอดูตอนที่เราเอาไปต้ม
เดี๋ยวรอดูตอนเราหั่นเสร็จนะคะ ตอนนี้นะคะ ผักเราก็หั่นเสร็จแล้วนะคะนี่ แล้วเราก็ใส่น้ำพอประมาณนะคะ
แล้ว ก็จะนำไปต้ม
ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอานำไปต้มให้ผักมันยุบนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำไม่ท่วมนะคะ เดี๋ยวน้ำผักมันจะออกมาเองค่ะ
แล้วก็ตอนปรุงเราก็จะมี น้ำตาลเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะเพื่อให้มันออกรสชาติออกเปรี้ยวเพื่อจะให้ไปกินกับ หมูอบเพื่อแก้เลี่ยนนะคะโอเคเดี๋ยวค่อยดูขั้นตอนต่อไปนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะมาปรุงกันนะคะ เพราะว่าเราเอาไปต้มเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะมี น้ำส้มสายชูนะคะ มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีเกลือนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
โอเค เดี๋ยวเอาน้ำตาลมา น้ำตาลเราก็จะให้ใส่2ช้อนนะคะมันจะออกเปรี้ยวเค็มนิด หวานหน่อยนะคะ แต่เราจะเน้นที่รสเปรี้ยวนะเพราะว่ามันต้องกินแก้เลี่ยนนะ ผักกาดดอง
ใส่น้ำตาลลงไปแล้วค่ะ
โอเคแล้วก็
เมื่อกี้เราใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะคะ2ช้อน ต่อไปเราจะใส่เกลือนะคะ
เกลือช้อน
ใส่เกลือช้อนเดียวนะคะ
โอเคจะได้ออกหวานนิด เค็มหน่อย เปรี้ยวหน่อย
น้ำส้มสายชูนะคะ
นั่นแหละ ก็พอประมาณเราไม่ต้องตวงนะคะ เพราะว่าให้มันออกส้มอยู่แล้วออกเปรี้ยวอยู่แล้วนะ โอเคแล้วก็อาริกาโนมา
เราจะใช้ออริกาโน่ด้วยนะคะ
เราแล้วมันจะได้กลิ่นหอมของออริกาโน่นะคะโอเค เพราะว่าพวกออริกาโน่นี่ก็จะใส่หน้าพิซซ่าใส่ อะไรได้หลายอย่างเลยจ้ะ
พอไหม
พอไหนเอาทัพพีมาคนดูดิ ใส่น้ำเยอะไปจริงๆไม่ต้องใส่น้ำ เดี๋ยวช้อนมาเดี๋ยวยายจะชิมหน่อย จำไว้นะห้ามเอาทัพพี เวลาเราทำอาหารเราต้อง เน้นความสะอาด โอเค เดี๋ยว ป้าไปต้ม
ต้มอีกรอบ
ต้มให้เครื่องปรุงนี้มันเข้ากัน
และเดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้มอีกรอบนะคะ เพื่อให้เครื่องปรุงที่เราใส่นะคะ เข้ากันนะคะ
เราไม่มีกุ๊กนะคะเราต้องสอนลูกสอนหลานให้ทำเป็นค่ะ <laughs> คุณยายทำได้แต่คุณยายไม่แข็งแรงนะคะ ได้แต่สอนให้ลูกหลานอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ต้องฝึกให้เป็นให้ได้ค่ะ
เพราะว่าหลานฟังไม่รู้เรื่องค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวมาเจอกันตอนต้มเสร็จนะคะ ตอนนี้นะคะ ผักกาดดองเราก็ได้ที่แล้วนะคะ
กะหล่ำดองค่ะ
กะหล่ำดองค่ะ ขอโทษค่ะ
ได้เหมือนกันเรียกได้เหมือนกัน กะหล่ำดองนะคะเอาไว้กินกับหมูอบเดี๋ยวเอาไว้ดู ตอนที่เราทำหมูอบเสร็จแล้วก็ขึ้นจานนะคะ ขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายหญิงพากินพาเที่ยวด้วยนะคะถ้าเดี๋ยวติดตามยายจะทำคลิปหน้าต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อ คลิปนี้จะได้เด้งขึ้นนะคะ แล้วก็ ยายจะมีเมนูแปลกๆใหม่ๆมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ ติดตามดูนะคะ ถ้าเกิดอยากจะ รู้ว่ายายทำเมนูอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าตอนช่วงนี้ยายกำลังจะ เปิดร้านอาหารนะคะ ยายเคยเปิดมาสองร้านแล้วแต่แค่ปิดเฉยๆนะคะไม่ได้มีปัญหา เพราะว่ายายต้องมีธุระอย่างอื่นที่ต้องทำค่ะ โอเคค่ะ
คอมเมนต์ได้นะคะ
สวัสดีค่ะ